สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สิบสามศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สิบสามสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวนสิบนายพร้อมรถตรวจการจำนวนหนึ่งคันเข้าสำรวจให้การช่วยเหลือประชาชนพื้นที่หมู่สี่บ้านบนออกตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงที่ได้รับผลกระทบจากกรณีน้ำท่วมฉับพลันจำนวนสิบเอ็ดครัวเรือนโดยได้มอบถุงยังชีพจำนวนสิบเอ็ดชุดและน้ำดื่มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนขั้นต้นจำนวนสามร้อยขวดทั้งนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สิบสามได้ดำรงการติดต่อและติดตามสถานการณ์จากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและผู้นำชุมชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดเพื่อให้สามารถออกช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีเมื่อมีเหตุสาธารณภัยณพื้นที่หมู่สี่บ้านบนออกตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงและนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน